ครับผม ทีมงาน ส.กินเกลี้ยงจะพามา
อยู่ใต้อันนั้น
ตีผึ้ง ผึ้งโพรง แม่นบ่ ผึ้งโพรง ผึ้งโพรง หรือว่าบ้านเราเรียกผึ้งโกน แม่นบ่ พอดีบังเอิญมาเจอครับ
มันอยู่ใต้ไม้
นั่น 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 นั่น
โอ้ หลายสัตว์ โอ้ มีแต่หนามเลย
ผึ้งโกน ผึ้งโกน
มันคือบ่ควรล่ะ
กำลังเตรียมอุปกรณ์ หลายชั้นอยู่ หลายชั้นอยู่
มันบ่แม่นยิ้มเด้
ไหน เดี๋ยวพาไปเบิ่งฮังมันก่อน นี่ฮังมันใกล้ๆ นี่ อยู่ในนี่ละ นี่ นั่น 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 เป็นกลมๆ ขาวๆ อยู่ นี่ก็เป็นครั้งแรก ครั้งแรก จะพามาตีผึ้งโพรง โดยทีมงาน ส.กินเกลี้ยง
เขาแล่นไปไหน
ปกติทางบินมันสิออกทางพุ่นเด้ แล้วมันสิมาทางพี้บ่ ห้ามยืนใกล้ทิศทางมันเด้ เว้ย
บ่เป็นหยัง แล่นลงน้ำก็ได้
ระวังโทรศัพท์ไปก่อนเด้อ
โอ้ ดี สายใหญ่อยู่ โดดเลย โยนนั่นโทรศัพท์ไปทางอื่น
โยนโทรศัพท์ขึ้นฝั่งเลยบ่
เออ เข้าไปใกล้แล้ว เข้าไปใกล้แล้ว
มันถือไม้ มันค้ำอยู่ไม้
อื้อ ด่างมัน
อู้ ด่างขาว พุ่น เป็นชั้น เป็นชั้นอยู่
โอ้ย
นั่น นั่น นั่น
เดี๋ยวผาผิด
นี่ โอ้โห
โอ้ย มันบ่ได้ย่านควันนะ มันตอมควันเลย
มันคือขาวๆ นี่น้ำหวานเหรอบ่
ก็น่าจะน้ำซ้อปาล์มนี่แหละมั้ง
น้ำหวานปาล์มบ่ นี่อยู่ในป่าปาล์ม
ฮังมันบ่หลาย
จักชั้นเนาะ สี่ชั้น ห้าชั้น ถอยได้บาด ถอยแล้วเด้ โอ้ พุ่น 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 อยู่ฝั่งพุ่น บักหลายหนึ่งพุ่น แตกออกละ แม่มัน บ่แม่นอยู่ใต้ก็สิมีอยู่บ่
มีส่ำนั้นละคิดว่านะ
ว่า
สี่ชั้นหรือห้าชั้น
มันมีดอกทางพี้เว้ย
ใบก่อนสีเหลืองทอง
ไว้มันบ่ได้หั่ง
<laughs>
เห็นเอามาขายเฉย
มันบ่ได้หั่งมันเด้อล่ะ ควนน้อยเขาบ่แปลก ผมว่ามันคือบ่ย้านควน
ยังบินเสืออยู่เนาะ มันต้องเอาควนโยนใส่กลางเลยเหรอวะ
ขี่แล้วผมก็บ่ย้านทั้งน้ำทั้งหยัง ยังย้านเสียงใหม่ก็ปานนั้น
อยู่ไส
นี่อยู่เถียงตายาง
ฮะ
ใส่เตียงนอน
บู
น้ำทางออกนี่หมู่ที่เอาตะกี้ ทางอย่างเดียว
อันแผ่นใหญ่อยู่บ่
ประมาณนี้นะ
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
โอ้ย แหน่แต่ว่าเด้ง
ปีนขึ้นมา
นี่สัตว์
มันสิหักบ่ โอ้ ปีนทางพุ่นบ่
นี่บ่หักเลย
อิหยังหัก
บ่หักเลยนั่นน่ะแข็ง
เอานี่นี่
<laughs>
จะขวดมันยังหมดนี่ โอ้ย หอดผีเลย เป็น 10 ชั้น
ใส่ โอ้ บู โอเค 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 พอ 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 ส่ำนั้นละ
ปีนขึ้น ปีนขึ้นสุดแล้วสั่น
ได้บ่ โอเค โอเค โอ้ จักชั้นน่ะ จักชั้นน่ะ ห้าบ่ หัว อย่าเข้าไปใกล้มันเลยดิ
เอามีดหน่อยมาให้แหน่ ย่า นี่ ไป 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 ออกไป
ปฏิบัติการโดยทีมงาน ส.กินเกี้ยง เผิ้งโกน เผิ้งโกน หรือว่าผึ้งโพรง ผึ้งโพรง ผึ้งโพรง ผึ้งโพรง
บ่มีน้ำ มีแต่โลก
งอให้เบิ่งมันขาวๆ โอ้ย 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 ปื้ย เอาซั่นเลยบ่ เอ็ม ถ่ายรูปเอ็ม
มีดกับแนวใส่
เหมือนมันตอมหึ่งๆๆๆ มันต้องกินแล้วเด้
ควรก็บ่ควรบัดนี้ เอา
เมาแล้วละ
เอาใบซ่าใส่น้ำอยู่
เอาใบซ่าใส่น้ำอยู่บ่แนวนี้บ่เนาะ
เอา กูไปเอามีดกับแนวใส่แม่ ผู้หนึ่งก็นั่งเฝ้าฮังอยู่เว้ย
เนี่ย ควรเบิดละบาดนี้
เมาแล้ว เมาแล้ว เมาหมดคนจักหน่อย
เมา
สุมอีกก่อน
เอามาเลย เอามาเลย
อ้อมทางพุ้นเด้อ
เอาทางหลังก่อน
เอาทางหลังพุ้นล่ะ โอ้ เกี่ยวซั่นเลยบ่
โอ้ย ดับครับ
ไป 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 เจ้าเสาไปเฮ็ดงานนี่ โอ้ย
ไป ไป เป็นไง เป็นไง
มีแต่ลูก
ผลงาน ผลงาน
เอาไปก้อย
ได้ละหัวหน้า
มันบ่มี
เออ
ก็ดี เอาแต่ เอาแต่หุ่นก็ได้เนาะ
เอาตั้งแต่
แม่นอยู่
ฝนก่อนตก